ครับผม วันนี้กับบอลออน ซอนซาวด์เนาะครับเนาะ วันนี้ผมก็ได้เอาเข้าทั้งสามอันแล้วเนาะครับเนาะ เหลืออันต่อไป <laughs> ตัวนี้เด้อครับ ปลั๊กไฟ ก็ได้ย่อส่วนสายมาแล้วนะครับ ก็เอาเพียงแค่นี้นะครับ ส่วนสายที่เหลือผมก็เอาไว้ตรงนี้ก่อน เผื่อได้ใช้อย่างอื่นนะครับ อันนี้เป็นสายต่อแบตเนาะครับเนาะ ผมเอาไปต่อแบตเตอรี่นะครับ มาใส่กับแอมป์รอยัลนะครับ ตะกี้ไปครับ เสียงกลาง ขออนุญาตนั่งโต๊ะนะครับเด้อ เอา ตัวคือเรียนหนีคนละบัดนี้ ครับ นี่ครับ แบบอันนี้เป็นสว่านนะครับ ท่านได้เอาไปคืนอยู่ครับ ว่าเอามาขันตู้นะครับ เอามาขันตู้มื้อนั่นแหละ เอามาติดฝาข้างหลังตู้นะครับ ตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วนะครับ ก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ก่อนนี่ใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ผมไม่รู้ว่าผมใส่ยังไงมันถึงใส่ได้ แต่ใส่ได้แล้วก็ดีไปอีกแบบนะครับ ผมว่าสวยนะครับนี่ อันนี้เอาไว้ก่อนไม่อะ นี่ไม่ได้ใช้หรอก นี่ครับ สวยๆ เลยครับ เปิดเนี่ย ปิ้ง ปับ บัง นะครับ แจ้งจ่างป่างแล้วบัดนี้ ใส่เด่นจักหน่อยก่อนนะ เอาซ้ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะดังแฮงเกินไป นี่ ตะกี้ แต่ก่อนนี่ตัวนี้นะครับ แต่ก่อนประมาณเดือน น่าจะไม่ถึงเดือนละมั้ง น่าจะเดือนหนึ่งนั่นแหละ ว่าช่อง 4 ถึง 4 ถึงอะไรโอห์มนี่แหละ 4 ถึง 8 โอห์มหรือ 4 ถึงอะไรโอห์มนี่แหละนะครับ มันเสียนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เอาออกมาซ่อมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือแกะจากข้างหลังมาแล้วก็ใส่อันนั้นใหม่ เขาเรียกอะไรนะ ใส่เหล็กกลับคืนนะครับ เหล็กต่อออกนะครับ เป็นเหล็กแปรๆ นะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะครับ ว่ามันชื่อว่าอะไร มันเรียกว่าอะไรนะครับ ผมก็รู้แค่นี้นะครับนี่ ว่าแต่เปิดมามันดังก็พอแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ต่อฝั่งทางนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ผมต่อที่ 4 โอห์มนะครับ เพราะว่าดังแรงกว่า เพราะว่ามันดังแรงกว่า 8 โอห์มนะครับ ว่า4โอห์มไม่ดังแรงกว่า8โอห์มนะครับ เพราะว่า มันแยก2ตู้ตู้ละ8โอห์มใช่ไหม1ตู้8โอห์ม 1,000 วัตต์2ตู้ก็เอาไปลบดูครับ ไปบวกดูไปบวกไปลบดูผมต่อที่4โอห์มนะครับ ผมว่าดังแรงกว่าเก่าเลยนะครับ นะ นี่ครับเร่งแค่นี้ อันนี้ก็คือยังไม่อันนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมว่าผมจะปรับใหม่ว่าไว้แบบนี้ เอาไว้ที่เที่ยงส่วนตัวนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้ตัวนี้ก็ขึ้นมาอีกส่วนตัวนี้ก็ลงสุดเลย ผมก็ปรับปีไม่เป็นนะครับ ใครที่บอกก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมพอไม่ค่อยรู้เรื่องกับปีเท่าไหร่ ที่ผมสั่งมาเนี่ยก็คือว่าผมจะเอามา เพิ่มกลางนะครับเพิ่มกลางแล้วก็เบสเป็นแยกซับนะครับเพราะว่าตัวนี้ มันมีเสียงผสมนะครับก็เลย เอาง่ายๆก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็คือ ผมซื้อมาผมจะเอามาดันตัวนี้ เนี่ยผมจะเอามาดันนาโคย่า แล้ววันนี้ เขาเรียกอะไรนะลืมแล้ว MOSFET หรืออะไรนะ capacitor capacitor มันไหม้ ทั้งสองตัวฝั่งทางเนี้ยฝั่งทางเนี้ยมันไหม้ฝั่งทางซ้าย ฝั่งนั้น เห็นไหมครับ อยู่ในนั้นแหละมันเสียนะครับ มันไหม้เลย มันไหม้อ่ะสองตัวนะครับ ก็เลยยังไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนนะครับ ส่วน ตัว ของ ออดิโอหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ ก็ยังไม่ซ่อมนะครับ ส่วนตัวนี้ก็ดังแล้วแต่ดังแหบๆนะครับ ผมน่าจะไม่ถึง ครับ ตัวนี้มีแอมเต็มบ้านอยู่ผมว่าจะขายออกอยู่ อยากให้ผมขายตัวไหนครับนี่ นะก็ยากผมว่า อยากขายผมอยากขายตัวนี้ไหมครับนี่สองตัวนี้ ไม่ได้ใช้แล้ว อยากขายอยู่แต่ผมขอเก็บไว้ก่อนเพราะว่ามัน อันนี้มันหักเลยครับอัน ที่ ค้ำของไอเนี้ยมันหัก ที่ค้ำของเหล็กมันหักหมดเลย นั่นแหละครับ ฟังเสียงหน่อยๆนะ นี่เรียงไว้เท่าเดิม ไว้เท่าเดิม ตัวนี้เอาไว้เลขหนึ่ง โอเค นี่ เอาแต่เบียดนะครับ
คือสิริก็ไม่ได้ที่คุณยางเลยถอดเดิมยางได้นะ ได้เก็บบักไปมาก้อยกินกับเจ้า ไม่ได้เสียเขาเรา ไปหาแล้วว่า เสือแม่ โอ้บักแตงโม โอ้บักสมปอโอ้ ลูกจ้า
นี่ก็เปิดจาก USB นะครับ เพราะว่ามันมีหลายเพลงเสียเหลือเกิน นี่แก๊งนางฟ้ามาแล้วครับ เพลงคุ้นเคย สมัยก่อนนี่ผมฟังแบบ ผมฟังนี่ผมร้องได้หมดแล้วครับ นี่เพลงนี้ ตั้งแต่ผมอยู่ ป.2 ได้เลยวะครับ นั่นแหละครับ ผมฟังนี่ผมร้องได้หมดแล้วนี่ หลายๆเพลงผมจำได้เบิดเลยนี่ ยังกิน หนึ่งแก๊งนางฟ้า สอง อิหยังวะ กอดเสาเตียงติ สาม ของอัน มันมีหลายเพลงอยู่นี่ครับ แต่ผมจำชื่อบ่ได้ ถึงร้องได้ ร้องได้อยู่ครับ แต่จำชื่อบ่ได้ ข้อยบ่เกี่ยวเด้อ นั่นล่ะเพลงหนึ่ง นั่นแหละครับ ซุมเฮาก็จะครั้ง รวมแก๊งโกดังไปเที่ยวเซิน ไทบ้านเอิ้นว่าแก๊งนางฟ้า ปะแป้งเก่งหน้าพอกระเทิน ไลฟ์สดเช็คอินละกองเซิน กำพอเหล้าเนาะเพิ่นในโซคัก แก๊งนางฟ้า ฉายาผู้บ่าวเอ๋ย แคปชั่นของเพิ่น ของเพิ่น ของเพิ่น เพิ่นว่านางฟ้า พอเหล้าก็เหล้าเงียบๆ ผู้ชายก็เดางับๆ นะครับ จำได้เบิดเลย ถ้าอยากให้ผมร้องเพลงนะครับ ก็คอมเมนต์นะครับเนาะ หรือว่าบวกหนึ่งก็ได้ หรือว่าอยากให้ผมแบบอยากรีวิวเสียง ก็คือมีแต่คลิปเสียงพวกตัวนี้เลยเนาะครับเนาะ บ่มีเสียงผม ก็กดสองครับ อยากให้ผมร้องเพลงกดหนึ่ง อยากฟังแต่เสียง อยากฟังแต่เสียงตู้ลำโพงนะครับเนาะ อยากให้รีวิวคลิปเสียงนี่ ก็กดสองนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 19 ใช่ไหม หรือวันที่ 20 แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งครับ มื้อนี้วันที่ 19 เนาะครับเนาะ เดี๋ยววันที่ 22 เดี๋ยวผมน่าจะได้ถ่ายแล้วมั้ง วันที่ 22 นะครับ ผมน่าจะได้ถ่ายอยู่ครับ ก็จะเป็นการซ้อมคณะกลองยาวนะครับ ของผมนะครับ ของพวกเราทีมงานอีสานม่วนซื่นนะครับ ไม่รู้ตั้งยังไงนะครับ ชื่อ เป็นผมนี่ เดี๋ยวให้ผมจบ ม.ให้ผมอยู่ ม.3 ก่อน เดี๋ยวผมสิตั้งคณะเลย เอาคณะเด่นๆ เลยเนาะครับเนาะ ให้ผมอยู่ ม.3 ก่อน เดี๋ยวผมสิตั้งคณะกลองยาวให้เจ้าของเลย คีย์บอร์ดเล่นเองเลยครับ นี่ เอาตัวนี้ไปออกงานเลยนี่ครับ บ่มีเสียงแซม มีเสียงแต่ง ถือว่าม่วนคักครับ นี่ตัวนี้ เสียงกลองนี่ก็เอา USB มาเสียบเลย USB มาเสียบแล้วก็เพิ่มลงเลยนะครับเนาะ อยากได้ อยู่ในนี่เพลงก็หลายนะครับนี่ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอลาไว้ก่อน ถ้าอยากให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปอ่านทุกคอมเมนต์ ทุกๆ คอมเมนต์ แล้วผมจะตอบกลับอย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้เราขอลาไว้ก่อน กราบ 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 สวัสดีครับ